สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ขณะนี้นะครับเป็นเวลา 7 นาฬิกานะครับ 10 นาทีนะครับหลวงตาท่านจาริกธุดงค์มุ่งหน้าออกจากวัด
ไม่ว่าจะไปไหน
แล้วนะครับ
ไม่ใช่รถตู้ไม่มาดีที่ใส่ของแห้งก่อน
เช้านี้อากาศดีนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับผมเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่นะวางไว้ก่อนนะครับ คุณยายจับของครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ หลวงตาให้เป็นน้ำมนต์หมดเลยนะครับ ครับผม <laughs> สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ วางไว้เลยนะพี่นะสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ ครับบรรยากาศยามเช้านะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็ ยังไม่มีแสงแดดนะครับ
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยไปขึ้นมาเลย
ด้านหน้านี้ก็มีพี่น้องนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดนะครับระนองนะครับ ท่านมี ใจเมตตานะครับ ทำบุญกันเยอะมากนะครับสาธุสาธุครับ กระเป๋าออกนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ ตอนนี้ก็ หลวงตาท่านจาริกธุดงค์นะครับ มุ่งหน้า ไปยังจังหวัดชุมพรนะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับ เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่นะครับผม สาธุสาธุ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับคุณยาย สาธุครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่นะ ครับก็บรรยากาศยามเช้านะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
ยกน้ำครับยกแพงน้ำเลยครับยกแพงน้ำถวายนะครับยกครับยกน้ำครับ
ยกน้ำครับ สาธุครับ
ว่างเรียบร้อยแล้ว ขยับออกมาเส้นขาวเลยครับ ขยับมาครับขยับมา เลยครับ เส้นออกเส้นขาวเลยครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ
ไปแล้ว ไปแล้ว
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ ครับด้านหน้าก็ยังมีพี่น้องอีกเยอะนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ ที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ สาธุครับสาธุครับสาธุ สาธุสาธุวางได้เลยนะครับพี่วางได้เลยนะครับเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะครับ
ยกไม่ไหวจับไว้ครับ สาธุครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับกดติดตามไว้นะครับเพื่อรับชมนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องนะครับเข้ามาติดตามรับชม